อ๋อครับ
พร้อมนะ ห้าสี่สามสอง
ครับ
พี่เหมียวครับ การสนับสนุนของ โอ อาร์ กับกีฬามอเตอร์สปอร์ตเนี่ย ทาง โอ อาร์ ให้ความสำคัญยังไงบ้างครับ
ก็ทางทาง โอ อาร์ เราให้ความ ให้ความสำคัญกับการสนับสนุนกิจกรรมมอเตอร์สปอร์ตของของประเทศไทยนะครับ เพื่อส่งเสริมให้คนไทยเนี่ย นำไปแข่งขันแล้วก็พัฒนาให้ให้ ให้ให้เข้าไปสู่การแข่งขันในระดับโลกเติบโตต่อไปในอนาคตได้ครับ ครับ
ในปีนี้ทาง โอ อาร์ สนับสนุนนักแข่งคนไหนบ้างครับ
เเราสนับสนุนคุณโทษนะครับคุณ
ตาลครับ
คุณตาลนะครับคุณตาลนะฮะก็ก็เป็นเป็นทีมแข่งที่มากความสามารถ ทีมหนึ่งนะครับคุณตาลอยู่สนับสนุนในทีมตาล เลสซิ่งนะครับ เลสซิ่งนะครับก็ก็อยากให้ให้ไปร่วมเชียร์กันนะครับ ครับผม
วิสัยทัศน์ของ โอ อาร์
ครับผม
กับการแข่งขันมอเตอร์สปอร์ตเนี่ยเป็นไงบ้างครับ
คือเราเราส่งเสริมให้กับคนไทยได้ได้มีโอกาสเติบโตตามวิสัยทัศน์เติมเต็มทุกความ เติมเต็มทุกโอกาสเพื่อการเติบโต ร่วมกันอยู่แล้วนะครับก็ก็อยากจะสนับสนุนกีฬาสำหรับคนไทยใน ในในทุกๆประเภทที่ที่เราร่วมสามารถร่วมทำได้นะครับ
ทีนี้พอพูดถึงเรื่องของมอเตอร์สปอร์ตเนี่ย
ครับ
ผลิตภัณฑ์ของ โอ อาร์ เองอะครับ มีตัวมีตัวไหนที่สอดคล้องกับการแข่งขันบ้าง หรือในอนาคตเราจะพัฒนาสินค้าตัวไหนออกมาอีกไหม
ครับผมวันนี้ โอ อาร์ เรามีมานำเสนอ นะครับแนะนำสองตัวนะครับตัวแรกคือ น้ำมันเบนซินนะครับ เกรดคุณภาพสูงสุดของเรานะครับคือ Super Power น้ำมันเบนซินที่เป็นสูตรพิเศษสำหรับเหมาะสำหรับการแข่งขันเป็นทางเลือกหนึ่งสำหรับการแข่งขัน รถจักรยานยนต์ประเภท superbike หรือ racing ของพวกเรานะครับอันนี้ก็สามารถเติมได้ที่ พี ที ที Station ทั่วประเทศนะครับอันที่สองก็คือที่สำคัญไฮไลท์ของเรางานวันนี้ก็คือ Challenger นะครับเป็นน้ำมัน Superbike Racing ที่ ทำมาพิเศษสำหรับ รถสี่รถจักรยานยนต์สี่จังหวะนะครับเพื่อการแข่งขันแล้วก็ความเร็วนะครับสามารถพบกันได้ในงานนะครับแล้วก็ตามร้านค้าทั่วไปนะครับก็อยากเรียนเชิญแล้วก็เชิญชวน ผู้ชอบความเร็วมาทดลองใช้แล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์ของเราที่มีคุณภาพตัวนี้เราพัฒนาร่วมกับนักแข่งในการแข่งขันในหลายๆสนามแล้วก็มาพัฒนาจากศูนย์วิจัยของพวกเรานะครับก็อยากเชิญชวนครับแนะนำครับ พี ที Superbike Racing นะครับ ครับ
งั้นเป็นพี่นิกบ้าง ต่อต่อด้วยพี่นิกก่อนนะ
ครับ
ครับ
พี่นิกครับ กิจกรรม กิจกรรมที่ทางช้างเองเนี่ย เตรียมไว้เพื่อกระตุ้นความคึกคักให้กับการแข่งขันรายการ โอ อาร์ บี ไอ ที เนี่ย มีอะไรบ้างครับ
ครับก็สิ่งที่เราทำร่วมกับทาง ช้างกับ บี อาร์ ไอ ซี ที่จะ นำเสนอแล้วก็ชักชวนให้แฟนๆที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ของของรถแข่งนะครับแล้วก็แฟนพันธุ์แท้ของ บี อาร์ ไอ ซี ก็คือ การสร้างแคมเปญช้าง Friend Club นะครับก็คือ การที่ก็คือหลักการง่ายๆคือ ซื้อซื้อตั๋วนะครับซื้อตั๋วเข้าชมสะสมแต้มแล้วก็เพื่อไปแลกรางวัลนะครับก็คือซื้อตั๋ว หกรายการนะครับก็คือมี Asia Road Racing หนึ่งรายการนะครับแล้วก็ โอ อาร์ บี อาร์ ไอ ซี สี่รายการแล้วก็ จี ที World Challenge อีกหนึ่งรายการนะครับถ้าสำหรับท่านที่ลงทะเบียนแล้วก็ซื้อซื้อครบหกรายการเนี่ยก็จะมีสิทธิ์นะครับในการร่วมลุ้นได้รางวัลก็คือ ได้ วี ไอ พี Box นะครับที่โค้งสิบสองของสนามนะครับซึ่งอันนี้มีรางวัลทั้งหมดสิบห้ารางวัลนะครับแล้วก็รางวัลละสองที่นะครับก็เป็นมูลค่าที่ต่อต่อตั๋วเนี่ยประมาณ สี่หมื่น บาทนะครับก็รวมแล้วสามสิบรางวัลนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราอยากจะให้ทางแฟนๆที่เป็นแฟนรถแข่งแล้วก็ แฟนๆของสนามรายการต่างๆรายการรถแข่งมามาร่วมกันนะครับ
คุณอา คุณอาหรือพี่ป๊อปก่อนดี คุณอาก่อน ถ้างั้นรบกวนพี่นิกสลับกับสลับที่กับคุณอาได้ไหมครับ
เชิญครับเชิญครับ
จะได้ตรงกลางๆ
ครับผม
คุณอาครับ แผนของเราในปีนี้กับ โอ อาร์ บี ไอ ซี เนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ก็สำหรับสำหรับแผนการนะครับสำหรับไอ้ ว อาร์ ซี ก็เหมือนกับทุกปีนะครับ สนามช้างเนี่ยนะครับเป็นสนามที่เราได้สร้างเด็ก ไอ้จุกไอ้จ้อยเนี่ยขึ้นมาเป็นนักขี่มืออาชีพจริงๆเลยนะครับรายรายการ Thailand Talent Cup เนี่ยนะครับจากเด็กเล็กๆที่เราได้มีการออดิชั่นมานะครับพ่อแม่นี่จูงกันมาเลยนะครับเพื่อที่จะให้เป็นนักแข่งใน อนาคตเนี่ยนะครับเราใช้ Racing Machine นะครับสองร้อยห้าสิบนะครับ เอ็น เอส เอฟ สองร้อยห้าสิบนะครับซึ่งจะต่างกับพวก Production นะครับ ชื่อมันบอกว่า Thailand Talent นะครับแต่ไม่ใช่เป็นอย่างนั้นนะครับทางอินโดนีเซียนะครับมาเลนะครับฟิลิปปินส์เวียดนามอินเดียก็มาร่วมกันนะครับเพื่อให้เราได้พัฒนากันนะถ้าเราแข่งกันเองนะครับมันก็เก่งในรูนะครับก็ซึ่งจะว่าไม่สามารถที่จะมีความกดดันได้ครับอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เราได้ทำมาแล้วก็ได้ความกรุณาจากสนามช้างครับอีกอันนึงนะครับเป็นก็คือ ผู้ผู้ใช้นะครับ ซี บี อาร์ Series ที่เป็นรถแข่งข้างหลังนะครับไม่มีโอกาสนะครับที่จะเข้ามาในสนามช้างได้ ง่ายมากหรือว่า จะในโอกาสในชีวิตอาจจะไม่มีเลยนะครับแต่ว่าในครั้งนี้นะครับเขาจะได้มาขี่นะครับจะได้มาแข่งขันกันนะครับจะได้รับถ้วยนะครับได้รางวัลนี้นะครับเก็บเอาไว้นะครับโชว์จนถึงลูกถึงหลานถึงมาให้รู้ว่า เวลาเนี่ยถึงงานบวชเนี่ยปูวันนี้เคยได้รับรางวัลแชมป์ในสนาม บี อาร์ ไอ ซี นี่มาแล้วนะครับผมก็เป็นสิ่งที่เราได้เตรียมให้แฟนๆมอเตอร์สปอร์ตนะครับทุกคนนะครับแล้วก็ดีใจครับปีนี้ครับทุกๆค่ายก็ได้มีแผนการที่จะผลิตนักขี่ ใหม่ๆขึ้นมาเพื่อไปสู่ในระดับโลกเลยนะครับไม่ใช่ระดับเอเชียนหรือระดับนะครับในระดับโลกไปการเข้าเป็นถ้าผมหวังว่าวันหนึ่ง MotoGP นี่กลายเป็นโอลิมปิกก็คงจะมันนะครับมีคนไทยไปเยอะแยะเลยนะครับผม
โอเค พี่ป๊อปบ้าง พี่ป๊อปสลับ พี่ป๊อปขยับ
ขออนุญาตครับ
ที่ รบกวนพี่เหมียวนิดนึงนะครับ
ครับ
พี่ป๊อปครับ Yamaha Thailand Racing Team ปีนี้ กับ โอ อาร์ บี ไอ ซี นี่เป็นยังไงบ้างครับนโยบาย
คือสำหรับ โอ อาร์ บี ไอ ซี ก็ในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมา ก็จะมีรถ Yamaha เข้าร่วมอยู่ประมาณเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของรถที่ร่วมแข่งขัน ทาง Yamaha เองเราก็เลยเข้ามาร่วมสนับสนุนด้วยการทำเป็น Racing Consult นะครับ ให้การสนับสนุนแนะนำในเรื่องของการเซตรถนะครับ การปรับแต่งรถ รวมถึงการจูน แล้วก็มีโค้ชเข้ามาช่วยแนะนำในตัวนักแข่ง วิธีการขี่หรือการดูแลตัวเองนะครับ ซึ่งทำมาแล้วเป็นนี้เป็นปีที่สามนะครับ นอกจากนั้นก็ปีนี้จะมีเพิ่มขึ้นมาอีกสองอันนะครับ ก็เหมือนที่เรียนไปก็คือเราจะมีโปรเจกต์ที่กลับมาเริ่มสร้างนักแข่งรุ่นใหม่นะครับ ในชื่อ อาร์ สาม Blue Cool Thailand Club นะครับ ก็จะเป็นเด็กระหว่างอายุ สิบสองถึงสิบหก ปี รวมถึงจะเป็นโปรเจกต์ที่จะต่อยอดในการแข่งไปถึงในเอเชีย แล้วก็ในระดับยุโรปต่อไปครับ อีกอันหนึงก็คือตัว Yamaha Moto Challenge ที่เราทำร่วมกับวิทยาลัยเอกชนแห่งประเทศไทยนะครับ อันนี้จะเป็น ไม่ใช่ส่งแต่นักแข่งนะฮะ เราจะส่งเป็นทั้งทีมเข้ามา แล้วเราก็สอนในวิธีการสร้างโครงสร้างทีม ซึ่งจากตรงนี้นักแข่งเองก็จะเป็นนักเรียนช่างมาก่อน ก็จะทำให้เราสามารถเติมบุคลากรในเรื่องของช่าง แล้วก็นักแข่งเข้ากับวงการมอเตอร์สปอร์ตได้ และสุดท้ายที่เราเปิดโอกาสให้กับลูกค้านะครับ อันนี้เป็นปีที่สามที่เรามี R Series ครับนะฮะ ที่ผ่านมาเราจะมี อาร์ ซิก อาร์ วัน นะครับ ปีนี้เราจะมี อาร์ เซเว่น แล้วก็มี อาร์ วัน นะครับ ในทุกสนามให้กับลูกค้าได้เข้ามาร่วมแข่งขันนะครับ ก็จะเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ทาง Yamaha ได้จัดเตรียมให้กับทางนักแข่งวงการแข่ง แล้วก็กลุ่มผู้ใช้รถ Yamaha ได้เข้าร่วมกัน ก็อยากให้ ทีมที่สนใจที่จะใช้ Yamaha ก็เชิญเข้าร่วมนะครับ เรามีหน่วยงานที่เข้า support แล้วก็ ทั้งช่างทั้งโค้ชแล้วก็ทีมงานในการดูแลตลอดในทุกการแข่งขันครับ
คุณโอ๊ตครับ เชิญครับ ต้องสลับนิดหนึ่งพี่เพราะว่าใหม่
ครับผม
การแข่งขัน
ครับ
โออาร์ บี ไอ ซี ในปีนี้ทางสนามเองมีมาตรการที่จะยกระดับการแข่งขันขึ้นมายังไงบ้าง จากที่คุณโอ๊ตเคยบอกเมื่อ ตอนปลายปี
ครับ
ว่าเรามีนักแข่งต่างชาติทีมต่างชาติที่สนใจมาร่วมเนี่ยตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ครับ ก็สำหรับนักแข่งต่างชาติจริงๆต้องต้องเรียนว่า โอ อาร์ ทุกปีนะครับเรา sanction เป็น international race นะครับก็ก็หมายความว่านักแข่งต่างชาติเนี่ยเข้ามาร่วมได้นะครับซึ่งซึ่งมันไม่ใช่แค่เรื่องของการเปิดให้เข้ามาอย่างเดียวนะครับจริงๆเราเราพยายามพัฒนาร่วมกับทีมแข่งทีม service นะครับคือวันนี้เราจะเห็นว่าเรามีนักแข่งต่างชาติเข้ามาในลักษณะที่มาแต่ตัวนะครับเราเราพยายาม ทำให้นักแข่งเนี่ยเข้ามาแข่งได้ง่ายขึ้นด้วย แล้วก็มันเป็นการต่อยอดเรื่องอุตสาหกรรมทีมแข่งทีม service ด้วยนะครับไม่ใช่แค่ทำรถแข่งอย่างเดียววันนี้ เราอยากให้ทีม service เนี่ยทำรถแข่งเป็นอาชีพด้วยนะครับต่างชาติบินมาจ่ายเหมือนเป็นค่าเช่านะครับซึ่งก็รวมเรื่องของ service เรื่องของการทำรถเรื่องของการเตรียมตัวทุกอย่างนะครับเราก็มองเรื่องของนอกจากการพัฒนาเกมมอเตอร์สปอร์ตเราพยายามพัฒนาวงการมอเตอร์สปอร์ตในในเชิง business ไปด้วยนะครับ
กฎกฎกติกาการแข่งขันในปีนี้ครับมีการปรับมีการมีการอะไรไหม
ครับ สำหรับกฎกติกาปีนี้นะครับที่ปรับอย่างชัดเลยก็คือรุ่นที่สามารถต่อยอดไปแข่งในเอเชีย Road Racing ได้นะครับก็คือเอ่อ เอส บี วัน Pro นะครับ Superbike พัน ซี ซี เราก็ใช้กติกาเหมือนกับ เอ เอส บี พัน นะครับทำให้นักแข่งที่ได้สิทธิ์ wild card หรือว่านักแข่งที่แข่งใน โอ อาร์ เต็มฤดูกาลเนี่ยเมื่อถึงสนามสุดท้ายเมื่อเขาเป็นแชมป์ได้สิทธิ์ wild card นะครับก็รถแข่งเนี่ยก็ไม่ต้องปรับเรื่องของกติกาเทคนิคนะครับนักแข่งเองก็มีความชินกับกติกาเรื่องตัวรถนะครับก็ทำให้มีโอกาสที่จะได้เป็นแชมป์ได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็สองเองสำหรับทีมที่จะอาจจะไม่ได้เป็นผู้ได้รับสิทธิ์ wild card นะครับเขาก็สามารถที่จะสมัครและลงแข่งด้วยตัวเองก็สามารถทำได้นะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการเปิดโอกาสให้ให้นักแข่งไทยเนี่ยได้มีโอกาสแข่งในเอเชียโรดมากขึ้นนะครับเราเราทราบดีว่าอาจจะไม่ได้หมายความว่าทุกคนที่ได้ wild card นะครับจะได้เป็นแชมป์แต่อย่างน้อยเนี่ยผมมองว่าการที่ได้เข้าไปแข่งในรายการระดับเอเชียเนี่ยมันก็เป็นการพัฒนาทีมแข่งนักแข่งนะครับเรื่องของการปรับตัวไปแข่งในรายการที่เป็นระดับอินเตอร์ด้วยนะครับตรงนี้ก็รายการก็พยายามพัฒนานะครับเพื่อเพื่อให้เป็นการต่อยอดแล้วก็ยกระดับรายการในประเทศให้เทียบเท่ากับรายการระดับเอเชียแล้วก็ระดับโลกมากขึ้นนะครับ
ในการในแง่ของการขยายฐานคนดู
ครับ
ไปยังประเทศเพื่อนบ้านของเราตอนนี้เรามีแค่เอ่อกัมพูชาเมียนมาแล้วก็ลาว
ครับ ครับ
เรามีนโยบายที่จะขยายให้กว้างออกไปมากกว่านี้ไหม
จริงๆจีนจีนเป็นประเทศที่เราพยายามดีลมาหลายปีนะครับแต่ว่าก็ด้วยสถานการณ์เรื่องโควิดนะครับก็ก็ทำให้เรื่องของการถ่ายทอดสดเนี่ยเขาก็มองว่าจริงๆต้องมองว่ามันเป็นสองมิตินะครับเราทำงานคู่กับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยด้วยนะครับเรามองว่าถ้าเกิดเราได้ถ่ายทอดสดรายการ โอ อาร์ บี ไอ ซี Superbike ไปยังประเทศจีนเนี่ยแล้วก็มีเรื่องของการแนะนำเรื่องสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะครับอาจจะไม่ใช่แค่จังหวัดบุรีรัมย์แต่เป็นในภาคอีสานรวมถึงทั่วประเทศไทยนะครับตรงนี้เราจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามามากขึ้นนะครับแต่ว่าจีนก็เพิ่งจะเริ่มเปิดประเทศนะครับตอนนี้เราก็เพิ่งจะเริ่มดีลกับสถานีโทรทัศน์จีนได้อยู่นะครับก็อาจจะไม่ทันสนามแรกนะครับสนามแรกเนี่ยคิดว่าไม่ทันแต่ว่าพยายามอยู่จะให้ทันสนามที่สอง สามเป็นต้นไปนะครับหรือถ้าไม่ทันจริงยังไง แผนเรื่องการขยายไปประเทศจีนเนี่ยก็เป็น target สำคัญที่เราอยากจะขยายถ่ายทอดสดไปอยู่แล้วนะครับ
มีอะไรเสริมปะ
น่าจะครบนะครับ ถามว่ามีอะไรอยากฟังอีกหรือเปล่า
ไม่ฝากเมื่อย
เบื่อเบื่อแล้ว
เมื่อย เมื่อย
ได้ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ พี่ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ครับครับขอบคุณครับ
อ๋อ
ไม่เมื่อยหรอกนั่งรอนั่งรอ
เข่าสุดแล้วเข่าสุดแล้วโอ้เข่าสุดแล้ว
เอาอีกไหม โอ้ย
ครับลุกไหวไหมลุกไหว
ไว้ลุกขึ้นมาแล้วโอ้โห คุณอาขอบคุณนะครับ